มีใครรอเพลงอะไรมั้ยค่ะ มีใครรอฟังเพลงอะไรไหม
บ่ครับ เพิ่นรอให้เฮาร้องเพลงตอนนี้
บ่ เอาหยังก่อ แค่คนคุย
เอา ฮะ สิเอาเพลงช้าอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ข่อยสิร้องเพลงเร็วเลยเด้นี่
สิร้องเพลงเร็วๆ เต้ยเด้
ท่าทองซาว หยังก่อ
ฮะ
เต่างอย เอิ้นสั่งน้อง
ปะท้ว อีหยังครับ เขื่อนลำปาว
เขื่อนละ โอ้ เอาหมอลำบ่ ก็สั่นสิจัดหมอลำให้เด้อบัดนี้ หรือว่าจังใด
ฮะ
หรือมีใครรอดองดองท่าทองซาวไหม ถ้าไม่มีจะไปหมอลำนะ ฮะ เอาไหน สาวลำดวน เอา คือลองไปแล้ว แสดงว่าหัวจะมาเด้อเนี่ยผู้สาว ดองดองเหรอ ไหนใครเอาดองดอง ไหนใครเอาหมอลำ พ่อปันกัน